สวัสดีค่ะ พิมชนิดาภานะคะ รับบทเป็นพิมค่ะ
Character ตัวพิมเป็นยังไงบ้างครับ
character ตัวพิมก็คือเป็นคนที่ทะเล้นค่ะ พูดอะไรแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะแบบคิดอะไรก็พูดแบบไม่คิดก่อนพูดอะไรประมาณนั้นค่ะ เป็นคนที่เหมือนสร้างสีสันตัวหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านประมาณนั้นค่ะ
ยากไหมกับ การที่ได้มาร่วมงาน เรื่องนี้
ก็อันนี้เป็นบทพีเรียดเรื่องแรกของพิมพ์เลยค่ะ ก็สำหรับพิมพ์ก็โอเคค่ะ ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่าย ก็มีความท้าทายไปในบทด้วย แล้วก็มีความตลกในการแสดงเพื่อไม่ให้มันเครียดมาก แล้วก็สำหรับพิมพ์ว่าก็สนุกดีนะคะ ได้เป็นท้าทายดีค่ะ
เล่นมาชอบซีนไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ซีนที่ประทับใจเป็นซีนที่หนูร้องเพลงฉ่อยค่ะ เป็นซีนที่หนูได้ร้องเพลงฉ่อยครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ เพราะว่าครูหมูเป็นคนดีไซน์ให้หนูเองว่าแบบเออร้องเพลงฉ่อยเข้าไปหน่อย มันจะได้ดูแบบดูมีอะไรมากขึ้น แล้วก็แบบอุ้ยหนูตื่นเต้นมากค่ะ ตอนร้องเพลงฉ่อยมันแบบ แต่ว่ามันสนุกนะคะ แล้วก็ดีมากค่ะ
ฝากอะไรถึง เอฟ ซี หน่อยไหม ฝากกดติดตามเรื่องนี้หน่อยจ้า
ค่ะก็ขอฝากเรื่องลอยแก้วด้วยนะคะ พิมพ์ได้ร่วมเป็นนักแสดงรับเชิญเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ ทุกคนทุกๆคนเนี่ยเต็มที่กันมากทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังค่ะ ขอฝากด้วยนะคะ